เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ใช่อยากกินมากมันมีแบบ คุ้มอ่ะที่เนี่ย กินได้ทุกอย่าง
กินกินเอากินคุ้มบอกกินหมดบอก
หมด
แน่นอน
ปลาไหลอ่ะไม่อยากกินข้าวอยากกินปลาไหล
จะเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดชิ้นละ50นั่นเนี่ย
เอา
<laughs> ปรับชิ้นละ 50เดี๋ยวมาดูกันว่า
ข้าวสองชิ้น
กินให้หมดนะ
เราจะสั่งอะไรบ้าง
ตั้งจังเลยอ่ะ
อ้าวชิ้นแรกมาแล้วที่ตัวเองชอบ
ห้าคำสั่งมาห้าคำเลยนะคะ
โฟกราว กินคนเดียวหมดบอก
ใช่ปกติคำละ
ไม่แบ่งกันเหรอ
200คำละ200แต่ว่านี้เรากินไปบุฟเฟ่ต์ก็เลยเพิ่มอีกแค่คำละ20 บาท ซึ่งน่าจะคุ้มมากๆน่ารัก
เอากินกินโซนในคำหนึ่งคำหนึ่ง
โอ้ย ใจเย็น
คำหนึ่ง
มันดีมากเลยนะเขาจะกินคำเดียวเป็นครั้งแรกปกติกินตับห่านแต่แบบยอมกินนะกลัวมันหมด
อ่ากินคำเดียวโอ้
อืม
คือใจเพื่อนวันนี้อารมณ์ดีแล้วนะวันนี้
อร่อยมาก โอ้โหหอยนางรมไข่แซลมอน
<laughs> อันนี้ของเขา สี่ตัวคนเดียวนิดนึงแต่บอกกิน
เลอะ
เดินซกลก
เองจะกินของเขาเหรอ
เดี๋ยวเขาจะกินของตัวเองก่อน
แป้มันนี่แป้กินน้ำกัน
คำหนึ่ง
โปกราว
แฟนเขาชอบมากผมก็เลยจะลองชิมว่ามันอร่อยขนาดไหน
แซ่บ
อหย่าง
แซ่บไหม
เจ้าไปเฮียน่ะกัน
มัน อร่อย
ย่อยใส่สุก
โอ้แต่ละคนสั่งมาแบบสุดๆเลย ว้าว
ขอให้นะ
คุณแม่
ใหญ่มากเลย
ใหญ่ไหม กินหมดไหม
มา
กินหมดไหม
มันกินไม่ได้มันดิบ <laughs> กินแต่โฟกาว
ข้าวมือแรงเข้าไปเล่นน้ำ นี่ใส่ละอยู่บ้าน ไหวน้ำแต่
โอ้สั่งสองอันเลยอันนี้
ไอ้มันมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นไหม
บากิว
มากิว
เขาสั่งเผื่อตัวเองไง
เอ้า
เอาไปกิน
มาสั่งคนเดียว
กินเลย
เกิดอาการงงขึ้นมา
โอ้ย
อืม อืม
อ่ะพามากินก่อนปีใหม่เนาะเดี๋ยวจะบริกิน
ม้วนเลย
มันมีน้ำจิ้มแล้วเหรอ มันมีน้ำจิ้มอยู่ในตัวเหรอ
ใช่ราดแล้ว
อืม
อร่อย จบ
อืม
แซ่บมีไข่กุ้ง
อร่อยปลาไหลเน้นๆเยี่ยมเลย
อืมไข่กุ้งแซลมอนเอ้ยไม่ใช่หอย
กุ้ง หอย
หอยไข่กุ้ง
ค่อยๆกินค่อยๆกิน ค่อยๆกินกินไปเรื่อยๆ ก็ต้องเคี่ยวก็ต้องเลย
อืม
ไปเรื่อยๆ กินเร็วกินไว
โอ้เน้นๆไป
อันนี้ชิ้นที่สอง ไป
อยู่ไทยชิมไงเนาะ
อะไรนะมา
แต่ก็แบบ
ฟิน กุ้งซาซิมิ
กุ้งหวานซาซิมิ โอ้
ค่อยๆกินไปเรื่อยๆ
ใช่ปะ กินมันดิ
อืม
อิ่มเลยเลย
อืม
คำใหญ่